เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ที่5แยกลาดพร้าวก่อนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้หลายคนกำลังจับตามองนะครับแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรคือเขาชุมนุมกันมาต่อเนื่องหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็นัดกันนะครับที่5แยกลาดพร้าวเพื่อเป็นการซ้อมต้านรัฐประหาร
อืม
นี่เมื่อวานนี้หลายคนลุ้นนะคุณโหว่าเอ๊ะเขาจะเคลื่อนไหวที่ไหนเขาจะทำอะไรกันเพราะตอนแรกเขายังไม่ประกาศสถานที่เขาประกาศแค่ว่า4
ค่ะ ว่า ใช่ ค่ะ อืม
โมงเย็น
อืม
4 โมงเย็นแล้วเจอกันนะครับยังไม่รู้ที่ไหนจนกระทั่งนี่นะฮะประกาศมาทราบว่าไป5แยกลาดพร้าวซึ่งเป็นครั้งที่2แล้ว
ค่ะ ค่ะ
5แยกลาดพร้าวเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับคือทาง
ค่ะ
Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับก็ได้มีการประกาศนะครับเมื่อวานนี้นะครับบอกว่านัดชุมนุมนะครับ 16 นาฬิกานะฮะภายใต้หัวข้อซ้อมต้านรัฐประหารข้อความเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ฮะเขาบอกว่ามีกลิ่นแปลกๆได้กลิ่นแปลกๆมีใครกำลังเสียบกุญแจรถถังรออยู่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะวันศุกร์ที่ 27 4 โมงเย็นนัดหมายกัน 5 แยกลาดพร้าวเพื่อซ้อมต้านรัฐประหารนะครับทางเพจบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย ที่ผ่านมานะครับมีกระแสการเกิดรัฐประหารขึ้นบ่อยครั้งนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็สอนให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถวางใจได้ด้วยเหตุนี้นะครับเขาจึงเชิญชวนผู้ชมหรือว่าท่านประชาชนเนี่ยไปร่วมกันชุมนุมเพื่อซ้อมรับมือกับการรัฐประหารที่กำลังจะเกิดขึ้นอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนก็จับตาเพราะว่า
ค่ะ
ข่าวรัฐประหารนี่มาบ่อยมากโอ้
มาเป็นระยะสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะคะ
หลายเดือนนะ
ใช่ค่ะ
พอเหตุการณ์มันแบบพีคเข้าการชุมนุมเข้มเข้าเข้มเข้ากระแสข่าวก็ลอยมาตามลมแล้วเมื่อ2วันก่อนเพิ่งมีกรณี
อืม ค่ะ ว่ายังไงคะ
ว่าจะมีรัฐประหารไงเมื่อ 2วันก่อนก็เพิ่งมีกรณีที่มีเครื่องบินบินต่ำจำได้ไหมฮะ
อ่ะ จำได้ค่ะอืม
เฮลิคอปเตอร์บินต่ำหลายคนก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่เขาเตรียมกันแล้วหรือเปล่า
มีการนำเครื่องบินมา ดูทำเล
หรือเปล่า
มาสอดส่องอะไรหรือเปล่านะคะอ่ะ
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดที่5แยกลาดพร้าวเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามการรายงานสดนะครับจากผู้สื่อข่าวของเราคุณเบญจพรศรีดีสวัสดีครับคุณเบญจพรครับ
ค่ะบรรยากาศการชุมนุมนะคะที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวในวันนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เลือกใช้พื้นที่บริเวณถนนพหลโยธินฝั่งขาออกเป็นจุดชุมนุมหลักนะคะแล้วก็มีการปิดการจราจรในพื้นที่โดยรอบเป็นบางส่วนค่ะส่วนบรรยากาศโดยรอบในขณะนี้นะคะยังคงเป็นไปด้วยความปกตินะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้มีการรวมตัวกันร้องเพลงนะคะในการเคารพธงชาติค่ะแล้วก็มีการชูสัญลักษณ์3นิ้วไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการชุมนุมในพื้นที่บริเวณโดยรอบขณะนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเป็นบริเวณ5แยกลาดพร้าวนะคะซึ่ง รยากาศการชุมนุมนะคะหลังกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้มีการประกาศนัดหมายชุมนุมซ้อมต้านรัฐประหารที่5แยกลาดพร้าวนะคะก็พบว่าในวันนี้ค่ะผู้ชุมนุมก็ได้ทยอยเข้ามารอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่กันแล้วนะคะแต่ที่มาเร็วกว่าที่ผู้ชุมนุมนะคะก็ยังคงเป็นหน่วย CIA ค่ะหรือว่าทางพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เข้ามาจองพื้นที่ขายสินค้ากันอยู่ริมถนนนะคะแล้วก็สินค้าที่มีการนำมาขายกันในวันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ผู้ชุมนุมนำมาใช้นะคะเป็นน้องเป็ดตัวสีเหลืองนะคะมีทั้งเป็นกิ๊บติดผมนะคะเป็น หน้ากากนะคะเป็นที่คาดผมเป็นเสื้อแล้วก็เป็นพวงกุญแจค่ะก็ได้รับความสนใจจากทางผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็มีการเข้าไปซื้อกันจำนวนมากเลยขณะที่หลังจากผู้ชุมนุมนั้นได้เริ่มเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกอรรถวุฒินิวาสโสพลนะคะผู้กำกับสน.พหลโยธินนั้นก็ได้เข้ามาบริเวณ5แยกลาดพร้าวค่ะก่อนมาประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะว่าการชุมนุมในครั้งนี้ไม่ได้แจ้งขอการชุมนุมในพื้นที่ถือเป็นการขัดต่อกฎหมายพรบชุมนุมจึงขอให้ยุติการชุมนุมภายในเวลา 4:30 น.นะคะก่อนที่ทางด้านของผู้กำกับนั้นจะมีการเดินทางออกไปจากพื้นที่ค่ะหลังจากมีการประกาศ
กว่าจะไป
เรื่องการชุมนุมเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่การชุมนุมนั้นก็ยังคงดำเนินต่อมาค่ะมีผู้ชุมนุมทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในช่วงเย็นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เดินทางกันมาด้วยรถสาธารณะนะคะโดยรถประจำทางรถเมล์รถไฟฟ้าค่ะ ขณะที่บรรยากาศภายในพื้นที่การชุมนุมตอนนี้นะคะก็มีการตั้งจุดปราศัยเป็นจุดย่อยๆจากกลุ่มต่างๆหลากหลายกลุ่มค่ะเช่นกลุ่มของคนเสื้อแดงการแสดงดนตรีนะคะซึ่งในวันนี้มีการแสดงดนตรีหลายจุดมากค่ะเรียกเปรียบว่าอาจจะเรียกว่าเป็นงาน music festival กันเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากในวันนี้มีดนตรีหลากหลายกลุ่มมากที่เข้ามาเล่นกันในพื้นที่ค่ะแล้วก็ยังมีในด้านของกลุ่มนักศึกษานะคะที่เข้ามาใช้พื้นที่การชุมนุมจุดนี้มีการปราศัยถึงประเด็นปัญหาในสังคมต่างๆนะคะที่พวกเขามองว่ามันควรที่จะได้รับการแก้ไขค่ะ ส่วนสีสันในวันนี้นะคะทางด้านของเฮียบุ้งนะคะหรือว่านายปกรณ์พรชีวังกูลนะคะก็ได้นำเป็ดเหลืองนำเอเลี่ยนแล้วก็นำดาบเป่าลมนะคะเข้ามาสร้างสีสันแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะว่านะคะในกิจกรรมวันนี้จะมีวงดนตรีเข้ามาทำการแสดงนะคะนับ10 วงเลยส่วนประเด็นการรับบริจาคซึ่งเป็นประเด็นที่ดราม่ากันอยู่ในโซเชียลมีเดียขณะนี้นะคะก็ชี้แจงว่าตนเองไม่เคยรับบริจาคนะคะแต่ทุกคนได้ช่วยกันสนับสนุนเพราะมีความคิดเห็นที่ตรงกันหากใครที่มีความสงสัยหรืออยากจะได้เงินคืนก็ขอให้ส่งสลิปมาแจ้งกันได้เลยค่ะ แล้วก็ยังเฮียบุ้งนะคะยังมีการแสดงความคิดเห็นถึงเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะหลังยุติการชุมนุมที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะว่าขอให้กลุ่มกาดนั้นสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันที่ได้จัดหาไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะคะ และตอนนี้ก็ได้มีการทางเฮียบุ้งแล้วก็ทางคุณทรายนะคะก็ได้มีการสนับสนุนในส่วนของค่ารักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะทั้งจากเหตุความรุนแรงแล้วก็การแพ้สารเคมีนะคะนับล้านบาทแล้วค่ะ ส่วนการรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะคะทางด้านของกลุ่มกาดก็ได้มีความเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเนื่องจากบริเวณ5แยกนี้เป็นจุดบรรจบของถนนหลากหลายเส้นทางนะคะทางด้านของวิภาวดีพหลโยธินนะคะลาดพร้าวแล้วก็ยังเป็นรอยต่อที่จะเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญเส้นทางหนึ่งค่ะก็มีการเพิ่มระดับนะคะในการดูแลความเรียบร้อยหลังจากมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นที่หน้าการชุมนุมของที่กลุ่มผู้ชุมนุมชุมนุมก่อนหน้านี้ที่ไทยพาณิชย์นะคะ ขณะที่การจราจรนะคะเดี๋ยวเรามาดูการจราจรกันบ้างหากมาทางถนนพหลโยธินฝั่งขาออกนะคะก็จะสามารถมาถึงบริเวณแยกลาดพร้าวได้ค่ะแต่ต้องเลี้ยวซ้ายออกไปทางวิภาวดีนะคะแต่ไม่สามารถผ่านเข้ามาในพหลโยธินบริเวณหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวได้ส่วนพหลโยธินฝั่งขาเข้านะคะก็จะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าถนนลาดพร้าวไม่สามารถตรงไปทางดินแดงได้ค่ะซึ่งตอนนี้การจราจรก็ค่อนข้างติดขัดเป็นอย่างมากค่ะสำหรับการจราจรเส้นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเส้นทางหลักค่ะที่ประชาชนใช้ในการสัญจรนะคะแล้วก็ตามปกติแล้วการจราจรในเส้นนี้เรียกว่า5แยกลาดพร้าวนี้ก็มีการติดขัดอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะในวันนี้ก็มีการติดขัดเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับประชาชนที่จะมีการเดินทางมาก็ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงเส้นทางในพื้นที่ใกล้เคียงกับการชุมนุมนะคะแล้วก็บรรยากาศในการชุมนุมในตอนนี้นะคะเวทีนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นเวทีใหญ่ของทางแกนนำยังอยู่ระหว่างการจัดตั้งนะคะจึงยังไม่พบแกนนำนะคะที่มีการรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมีการขึ้นเวทีปราศัยตอนนี้ก็ยังไม่มีการขึ้นเวทีแต่อย่างใดนะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยยังไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายใดๆในพื้นที่ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะรายงานสดจากบริเวณ5แยกลาดพร้าวค่ะหากมีความเคลื่อนไหวนะคะในพื้นที่นะคะจะมีการรายงานสดกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณเบญจพรนะครับก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวต่อไปวันนี้รูปแบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนของการชุมนุมไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยมีเวทีการแสดงเนี่ยอย่างที่คุณเบญจพรบอก
ค่ะ
เหมือน Music Fest
อ่ะก็จะเป็นการเล่นดนตรีหลากหลาย
มีเวทีย่อยๆหลายเวทีนะครับแล้วก็มีวงดนตรีเนี่ยอย่างที่เฮบุ้งบอกหลายสิบวงเลยนะครับเฮบุ้งแกโพสต์มาบอกว่าเชิญมาเลยนะฮะ
นะคะ อืม ใช่ค่ะ อืม
วงดนตรีที่อยากจะมาร่วมกันวันนี้ก็เท่าที่ดูก็มีการแสดงในหลายๆจุดด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนเวทีหลักนะฮะเวทีหลักเนี่ยกำลังตั้งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทีมงานในพื้นที่แจ้งว่าเพิ่งจะ เพิ่งจะตั้งเวทีเสร็จนะครับเพิ่งจะตั้งเวทีเสร็จนะครับแล้วก็
ค่ะ
พิธีกรหรือว่าแกนนำที่อยู่บนเวทีก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการปราศัยนะครับมีการปราศัยนะครับแล้วก็บอกการทำรัฐประหารเนี่ยให้อำนาจทหารเข้ามาปกครองเนี่ยอาจจะทำให้กระทบกับความเชื่อมั่นของประเทศนะครับลามไปถึงการลงทุนด้วยก็เลย ทุกคนจะต้องเรียนรู้วิธีการต่อต้านรัฐประหารนะครับนี่เป็น
ค่ะ
จุดที่หน้าเวทีนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีการปราศัยของแกนนำหลายๆคนนะครับ อย่างที่บอกครับว่ารูปแบบวันนี้เป็นการกระจายการดำเนินกิจกรรม
ค่ะ
นะฮะและตอนนี้อย่างที่บอกใครที่ไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่ได้อาจจะผ่านเส้นนั้นก็ต้องระมัดระวังวางแผนนิดนึง
ใช่ค่ะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ
ครับเอาล่ะท่านผู้ชมครับจากเรื่องราวเวทีนะครับวันนี้การชุมนุมกันนะครับแน่นอนว่าแกนนำเองหลายคนเองยังคงมีคดีติดตัวนะ
ใช่ค่ะหลายคดีด้วยนะคะ
หลายคดีเป็นคนหนึ่งเนี่ยคุณโอเป็น 10 คดี
ค่ะ อืม
บางคน 60-70 คดีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่คดีที่มีคดีที่ไหนเพราะว่า
ค่ะเยอะจนงงแล้วค่ะ
ตำรวจเนี่ย ก็ไปแจ้งมีคนไปแจ้งตำรวจเนี่ยตามจุดต่างๆที่เคยปราศัย
ค่ะ ใช่แล้วหลายพื้นที่อาค่ะ
ทั่ว ประเทศไง นะ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยที่สน.พญาไทนะครับก็มีแกนนำบางส่วนนะครับก็มีคุณปิรัตน์จงเทพหรือคุณโตโต้แล้วก็กับเพื่อนๆรวมเนี่ยทั้งหมด12 คนนะครับ12 คนที่ว่านี้ก็มีอย่างเช่นคุณชาติชายแกดำ
อืม
คุณกรกฎแสงเย็นนะครับคุณวสันต์ก่ำถาวร คุณชนทิชาแจ้งเร็วหรือว่าคุณลูกเกดนะครับคุณมายเนี่ยคุณมายภัสราวลีธนกิจวิบูลผล
ค่ะ
นะครับคุณไพศาลจันปานรวมถึงคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ด้วย12 คนนี้นะครับก็ ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งข้อหานะครับกระทำผิดห้ามมิให้มีการชุมนุมมั่วสุมใดๆนะครับหรือกระทำการเป็นการยั่วยุพูดง่ายๆมาตรา
ค่ะ
116 นะครับก็ทั้งหมดไปเข้าพบกับตำรวจสน.พญาไทตามหมายเรียกครั้งที่ 1 คือหลังจากไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยคุณโตโต้แกก็มาให้สัมภาษณ์นะ แกบอกว่าทั้งหมดวันนี้เนี่ยให้การปฏิเสธนะครับแล้วก็จะทำการบันทึกคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อจะส่งพนักงานสอบสวนสน.พญาไทในวันที่ 15 ธันวาคมก็เป็นกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายก็ต้องส่งเรื่องให้อัยการต่อว่าอัยการฟ้องหรือไม่ฟ้องก่อนขึ้นศาล หลังจากนี้เนี่ยคุณโตโต้บอกว่าคิดว่ารัฐบาลน่าจะมีการใช้การบังคับใช้กฎหมายในการจับกุมฝากขังเพื่อเพิ่มความยุ่งยากในการใช้ชีวิตให้แก่ผู้มาชุมนุม
ค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ไม่กังวลนะฮะเพราะที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าต่อให้ไม่มีแกนนำไม่มีใครถือไมค์ปราศัยการชุมนุมก็ยังคงดำเนินการต่อไปได้
อืม
นี่เป็นกรณีของคุณโตโต้
ค่ะ
กับอีก12 คนนะครับวันนี้ที่ไปที่สน.พญาไทอีกคนหนึ่งฮะเพิ่งเคลื่อนไหว แล้วก็โพสต์ Facebook ไม่นานนี้เองคุณไผ่ดาวดินคุณจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา คุณไผ่ดาวดินเนี่ยโพสต์ Facebook นะครับบอกว่าตอนนี้ผมโดน 112 รอบที่ 2 แล้วฮะ
ค่ะ
โดน 112 รอบที่ 2 แล้ว แล้วก็ติดแฮชแท็ก 27 พฤศจิกาไป 5 แยกลาดพร้าว คุณไผ่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ตอนที่ชุมนุมที่ไทยพาณิชย์คงจำกันได้นะครับ
ค่ะ
ตอนชุมนุมเนี่ยแกก็
อืม
ปราศัยเสร็จลงรถแล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยพยายามจะจับตัวโชคดีที่
ค่ะ อืม
ผู้ชุมนุมเขาไปเห็นเข้าก็เลยเข้าไปช่วยกันนะครับดึงกลับมาได้แล้วก็พาออกไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
คุณไผ่ดาวดินก็เป็นอีกคนหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้คุณไผ่ก็เคยถูกดำเนินคดีแล้วก็ ส่งเข้าเรือนจำมาแล้ว
ใช่ค่ะ
คงจำได้นะ
อ่า
นี่แหละฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวในมุมของการ ดำเนินคดีต่างๆนะครับ ซึ่งยังคงมีต่อเนื่องนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะมาดูทางฝั่งของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคุณเอกค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการจัดกำลังนะคะรวม3กองร้อยด้วยกันมาช่วยดูแลนะคะเกี่ยวกับการชุมนุมนะคะที่หน้าบริเวณ5แยกลาดพร้าวนะคะแล้วก็มีความกังวลด้วยว่าคือกลัวที่จะมีการนำอาวุธเข้ามาแล้วก็ก่อให้เกิดความรุนแรงเหมือนตอนเคสที่การชุมนุมที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะทางพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะก็ออกมาระบุนะคะว่าการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่5แยกลาดพร้าวได้จัดกำลังเจ้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะชุดละ3กองร้อยค่ะก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน3 ผลัดนะคะ
นะครับก็มีการประกาศเชิญชวน
ประกอบไปด้วยกองร้อยน้ำหวาน1 กองร้อยแล้วก็ตำรวจจราจรเพื่อดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยค่ะ
นะครับพี่น้องมาชุมนุม นะครับใน 3 วันต่อเนื่องกัน นะครับตั้งแต่ศุกร์เสาร์และอาทิตย์
แล้วก็ยังบอกนะคะว่าท่านก็ยอมรับนะคะว่ารู้สึกกังวลค่ะว่าการชุมนุมที่ 5แยกลาดพร้าววันนี้
สนช สนเหนือ นะครับและจะมีการเคลื่อน นะครับมาบริเวณ
หากยังไม่มีการแจ้งขอเจ้าหน้าที่จัดการชุมนุมตามกฎหมายเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถตั้งจุดคัดกรองเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมได้ค่ะ
แยกบางนา นะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่สน.บางนาครับ จุดนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ ก็ยังไม่มีการแจ้งการชุมนุมแต่ประการใด
แล้วก็เกรงว่าอาจจะเป็นช่องโหว่ให้ผู้ชุมนุมบางกลุ่มนะคะ
นะครับสำหรับวันอาทิตย์
นำอาวุธหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่จนเกิดเหตุซ้ำรอยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะก็จะมีการชุมนุมที่ห้าง Imperial สำโรงค่ะอยู่ในเขตความรับผิดชอบของสภ.สำโรงเหนือก่อนเคลื่อนขบวนไปยังแยกบางนานะคะซึ่งเป็นพื้นที่ของสน.บางนา แล้วก็ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะก็จะมีการประกาศรวมตัวกันที่ห้าง Imperial ลาดพร้าวในพื้นที่ของสน.โชคชัยซึ่งตลอดทั้ง 3 วันค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ได้แจ้งยื่นขอชุมนุมในที่สาธารณะกับทางเจ้าหน้าที่เลยเดี๋ยวจะมีการชุมนุมกัน 3 วันติดนะคะศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ
วันนี้ที่ลาดพร้าวพรุ่งนี้ที่
ค่ะ Imperial สำโรงนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยมี2จุด
ใช่เคลื่อนขบวนไปที่แยกบางนาแล้วก็
มีที่สำโรงกั บที่นนทบุรี
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะด้วยที่พรุ่งนี้นะครับแล้วก็วัน
ค่ะ
วันอาทิตย์ ก็มีที่ลาดพร้าวอีกนะฮะอิมพีเรียลแล้วก็วันจันทร์ฮะผมแจ้งเพิ่มวันจันทร์ก็มีชุมนุมนัดชุมนุมที่สวนลุมพินี
ค่ะ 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 อืม
นะฮะเรียกว่าเรียงกัน4วันเลยนะ
ค่ะ 4 วันติดนะคะ
นะแต่ว่าถ้าที่เห็นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการชุมนุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ล่าสุดก็คือที่ไทยพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางกาดเองเนี่ยเยอะมากจำนวนกาดเยอะแล้วก็มีการตรวจค้นค่อนข้างแน่น
ค่ะ
นะครับกาดก็มีความเข้มงวดแต่ว่าอย่างสุดท้ายนี่ก็ยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะวันนี้ก็คงจะต้องเข้มงวดขึ้นไปอีก
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะ
ต้องเข้มงวดพอสมควรมากๆเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการจากหลากหลายกลุ่มเข้ามานะคะอันนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของการจัดการ
ใช่ ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ